ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Poolsak Inderis นะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ครั้งนี้นะครับจะมาทำตัวนี้นะครับ ส่วนหน้านะครับ ก็จะมีส่วนแฮนด์แล้วก็ส่วนโครงล้อหน้านะครับ มาประกอบกัน อ่า ก่อนอื่นก็เปิดแฮนด์ขึ้นมานะครับ แฮนด์ตัวนี้นะครับเป็นตัวแกนคอหมุนจักรยาน ตัวนี้เป็นคอนะครับ คอจักรยาน แล้วตัวนี้เป็น grip นะครับ อ่า เราก็จะมาทำตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนแรกก็ fold ก่อนครับ โอเค fold เรียบร้อยแล้ว อ่า ให้ตัวนี้กับ right plane นะครับ mate ครับ โอเคแล้วนะครับ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นคอจักรยานเราเอา right plane ของเขานะครับ กับ right plane หลักนะครับปึ๊บโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาใส่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็มาสวมลงไปนะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ อ่า ส่วนกริปนะครับ สองฝั่งนี้เราก็ใช้สุดปลายตรงนี้นะครับ มาเจอกันปึ๊บโอเคนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Concentric นะครับ Concentric แล้วก็เอาตัวนี้กับตัวนี้วิ่งเข้ามาครับ โอเคได้แล้วนะครับ ก็ซ่อนออกออกไปนะครับปึ๊บสวยงามนะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนี้นะครับ โอเค ครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะ อ่า เมื่อกี้ผมทำล็อกตัว grip นี้ครับ ให้ให้ติดกับกับแฮนด์เลยนะครับ grip ให้ติดกับแฮนด์จะได้ไม่หมุนเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่า ตัวนี้ผมก็เอาตัว อ่า จะมีอีกอันหนึ่งที่เพิ่มมาคือเนี่ยนะครับ คือมุมระหว่างอันนี้กับจะได้แฮนด์นี้ครับจะได้ไม่หมุนมุมระหว่างแฮนด์กับคือขนานกันนะครับแฮนด์กับแกนกับตัวคอจักรยานนะครับ ทีนี้นะจะทำให้แฮนด์หมุนได้แค่รอบรอบแกนนี้อย่างเดียวนะครับ โอเค อันนี้เมื่อกี้ผม fix เอาไว้นะครับ ก็ fix ไว้อย่างนี้ก็ได้ โอเคนะครับ อ่า ต่อมาผมจะเอาออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับ อ่าแล้วก็เอาออกมาไกลๆหน่อยก็ได้ แล้วก็สปริงนะครับสปริง สปริงสีม่วงเลยนะครับ สปริงนี้กับตัวนี้นะครับ ก็เมทกัน โอเค แล้วไงต่อแกนกลางของมัน แกนกลางของมันกับ แกนกลางของมันกับแกนกลางของอันนี้ ปึ๊บ ก็ได้แล้วนะครับ ก็ต่อเลยนะครับเอา อ่า เอานี่ครับใส่ไว้ตรงนี้ ก็ เหมือนเดิมครับเมท เข้าไปแล้วก็ จริงๆต้องเป็นอันนี้กับ ปลายสุดของสปริงนะครับ ปลายสุดของสปริงนะครับเราก็ทำให้มัน coincident กันนะครับโอเค ทีนี้จะได้อีกอันหนึ่งก็คือ right plane ของตัวเนี้ย กับ กับ right plane ของ ตัว ตัวประคองเนี่ย ให้มันขนานกัน อ่าคือจะให้มันขนานกันนะครับ กดขนานปึ๊บ โอเค ทีนี้เนี่ยก็จะหมุนไปพร้อมกันละ อ่าก็เอา รูนี้ มาใส่รูนี้ นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ก่อนจะใส่ให้มันสุดตรงนี้นะแล้วก็ขอขยับ ให้อ่า right plane ของตัวนี้กับ right plane ตัวนี้มัน จริงๆแล้วมันจะต้องล็อกใช่ไหมสองตัวนี้จะต้องติดกันไปไปด้วยกัน อืม right plane ของ ตัวแกน กับ right plane ของตัวประคอง เนี่ยสองอันเนี้ยจะต้อง ขนานกัน ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้แล้วครับ โอเคนะครับ ครับต่อมาผมก็จะ เอ่อทำการ mirror นะครับ mirror mirror ตัวนี้นะครับ ด้วยกับแกน เอ่อแกนของแฮนด์ แล้วก็เอา mirror สปริงนะครับ mirror สปริง โอเค เอามาเลย โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ เป็นตะเกียบคู่หน้านะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการ mirror เก็บเอาไว้แล้วนะครับ จะเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกับ จะ อ่า จะเป็น เป็นกระจกซึ่งกันและกันนะครับ แบบนี้ ก็เอามาสวม ลงไปในนี้เลยนะครับ อ่า เมทลงไปนะครับ อ่า ต้องวิวตัวนี้ครับ แล้วก็ ผิวสัมผัสตัวนี้กับ ตัวนี้นะครับ เมทนะครับ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนไม่ ไม่ได้ นี่นะครับ โอเค มาละ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เนี่ย fix ต้อง fix ไอตัวนี้ ตัวที่ mirror มาเนี่ย อ่า ไม่ใช่ตัว ตัวชิ้นเนี่ย ด้านข้างของมัน ด้านข้างของมันคือด้านนี้ เราก็ mate กับ mate กับด้านข้างของแฮนด์ละกัน นะครับ โอเค อ๋อ เอาใหม่ ด้าน ข้างของแฮนด์นะครับ คือด้านนี้ ให้ อ๋อ เมื่อกี้ต้องกด ต้องกด ว่ามัน อ่า ด้านข้างถูกแล้ว แต่ว่าเนี่ยมัน เราต้องกดให้ขนานกันแบบนี้ อ่า โอเค ได้ละ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็แค่เอาล้อมาใส่ นะครับ เอาล้อ เอาโครงล้อมาใส่นะครับ ไปก่อน โอเคไปก่อนนะครับ นี่ก็ปิดไปก่อนนะครับ ล้อ โอเค ล้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยาง มาครอบไว้นะครับ เอายางมาใส่ เอาล้อมาใส่ โอเค เอายางมาใส่ เอาล้อมาใส่ แล้วก็ มาล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้จะมี nut กับสกรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกจาก จะมี nut ตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็มี nut กับโบคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี จะมาร้อยตรงนี้นะครับ ที่จะใช้ในการประกอบ ก็เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบล้อให้ดูแล้วก็ nut กับโบก็ตามความเหมาะสมเลยนะครับ โอเค ก็เอา ล้อนะครับล้อ ชิ้นงานที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ยาง เอา live plane ของเขานะครับ mate กับ live plane ของ ของแฮนด์แล้วกัน นะครับ เพื่อตัวนี้ ปึ๊บ mate กันแบบนี้นะครับ แล้วก็ โอเค แล้วก็อันนี้ยางมาแล้วเหลือล้อ ล้อนะครับ เป็น live plane กับ mate กับ live plane ของแฮนด์เหมือนเดิม โอเค mate กันแล้ว ทีนี้เอาผิวนี้ ให้ถูกกันผิว ผิวนี้กับ ผิวนี้นะครับปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็แกนกลางของล้อ กับแกนกลางของยางนะครับ eccentric นะครับ eccentric เอ่อ cocen concentric วงกลมนะครับ มันอยู่ในแกนเดียวกันก็จะได้จักรยานแบบนี้นะครับ เกตว่าล้อมันยัง อ๋อ มันยังหมุนได้อยู่ปะ โอเคครับ ล้อหมุน อ๋อ close ก่อนนะครับ close พอ close เสร็จแล้วอันนี้ก็จะหมุนได้ ล้อ ล้อของเราครับ เดี๋ยวล้อหมุนได้ ยางหมุนได้ ล้อหมุนได้ แต่ว่าเอายางกับล้อให้มันอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ล็อกเอาไว้นะครับ สองอันนี้ มันจะได้ไปด้วยกันตลอดนะครับ แล้วก็ ไอ ตัวที่จะต้องเจอกันก็คือตัวนี้ ผิวสัมผัสตัวนี้ อ๋อไม่ใช่ สวมกันสวม ก็แค่สวมขึ้นไปนะครับ แบบนี้เลย สวมขึ้นไปแล้วก็ล็อก ก็จบแล้วนะครับ โอเค ก็จะได้มานะครับ ส่วนล้อหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะมาประกอบเป็นจักรยานอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ